จาน
มีเอาแบบบ๊อบเลย
ยังไม่ด่วนยังไม่ด่วน
มีเอาแบบเป็นบ๊อบ
เขาบอกยังเหลืออยู่
ไม่เอาแบบเป็นบ๊อบอ่าเขาไม่เอาแบบเป็นบ๊อบเอาเป็นรองทรงต่ำ
ไม่เอาแบบเป็นบ๊อบเนาะ
อาจารย์
ลองทรงต่ำ
เอาแบบธรรมดาครับ
เป็นไรเป็นไร
ครับ
ตัดครั้งแรกตัดยังไงครับอาจารย์
วิธีการก็หวีสร้างแบบแล้วก็ปัตเตอร์เลียน
ครับ ครับ
ครั้งแรกนี่ต้องเอาเบอร์เบอร์หนึ่งมาเก็บก่อนเพื่อที่จะให้มัน
เอาเบอร์หนึ่งก่อนเนาะ
ให้เบอร์หนึ่งก่อนใส่เพื่อเพื่อไม่ให้มันขาวจนเกินไป
โอเค ครับ
ดูนะฮะ
ขอบคุณกันดิ
เนื้อริมใบหู ครับ
ก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีทุกคน
ขอบคุณมากมากครับ
ลุงวันครับขอบคุณนะครับลุงวัน
ครับ
ครับขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นำมาใช่ครับนะครับ
คร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
ไม่ได้
ขอบคุณครับ
ครับ ไอ้สุดหล่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะครับครับ
ครับ โชคดีครับโชคดีครับ
ทำบุญกับคนแก่ด้วยอืม
รวยๆเลยพี่วันเด้อ ไม่ได้ของขางงามเด้อ
ครับไม่เป็นไรครับสิบห้าปีขอไว้ก่อน
โอเค
ครับ ขอโชคดีเด้อครับเด้อถูกหวยบอกด้วยอืม
บ้ากระมังเลยเนาะ
อืม ลองทรงต่ำนะครับ ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ใช้เบอร์หนึ่งเกาเกลาเกาเกลาขยักขยักให้อยู่ในแนวของหางคิ้ว แนวของเหนือริมใบหู
อืม
รองทรงต่ำนี่จะไม่ขึ้นสูง
ครับ
จะไม่เหนือคิ้ว จะไม่จะไม่สูงจนเกินไปให้อยู่ในแนวของคิ้ว แล้วก็เหนือริมใบหูดูนะฮะดูนะฮะนี่วิธีการนะฮะรองทรงต่ำนะครับ
ครับ ครับ
ใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวรองฟัน ใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวรองฟัน แล้วก็ด้านหลังก็เอาจับหูโยกโยกมาข้างหน้านิดนึงอย่างนี้นะฮะดูนะฮะ
อืมครับ
ถ้าเราไม่เอาหูออกเราจะไถแล้วมันจะไม่เข้า
ครับ
เราก็จับหูดันมานิดนึง คือเทคนิคคือดันหูลงมาอย่างนี้ฮะนี่ฮะ นี่ ปึ๊บดูนะฮะ ทีนี้ด้านหลังเนี่ยเราก็ เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมดูนะฮะอยู่มาเราๆติ่งหูติ่งหูนี่ติ่งหูนี่
ครับ
จะไม่ดันสูงขึ้นไปถึงกึ่งกลางใบหู ใช้นิ้วมือเป็นตัวดันหรือว่าใช้หวีก็ได้อย่างนี้ดูนะฮะ
ครับ
ใช้ได้สองอย่างเอาหวีบังไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือเอาหวีเสยขึ้นอย่างนี้ก็ได้จะจะโดยวิธีไหนก็ตามทำได้แต่อย่าให้เหนืออย่าให้ไปขึงกลางใบหู ดูนะฮะเดี๋ยวหันให้ดูนี่ เห็นไหมฮะจะใช้หวีแบบนี้ก็ได้ นี่ครับการขึ้นด้านข้างทางนี้มาทางนี้ ถ้าถ้าเราใส่ถ้าเราใส่ฟันเบอร์หนึ่งแล้วมาใช้กับหวีมันใช้ไม่ได้
ครับ
เราต้องเปลี่ยนทางก่อนดูนะฮะ
ครับ
เบอร์หนึ่งจะใช้อยู่ทั้งเฉพาะตรงจรเท่านั้นดูนะฮะ
ครับ
นี่ นี่เบอร์หนึ่งจะใช้แต่ตรงจรอย่างนี้ดันหัวก็ถอยหลังไปนิดนึง เอานิ้วมือเป็นตัวแตะไว้
กด
อย่างนี้ดูนะฮะ พอดันตรงนี้ขึ้นไปให้อยู่เหนือริมระหว่างหางคิ้วมาหาหู
ครับ
สังเกตแค่นี้นะฮะคือระหว่างหางคิ้วกับติ่งหูเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งได้ดูนะฮะ ลองทรงต่ำใช้เบอร์หนึ่งได้แค่นี้ ทีนี้ถ้าเขาบอกว่ายังไม่สวย เขาบอกว่า ยังไม่สวยเราใช้ตัวนี้ดันผมส่วนบนไว้ ปึ๊บ อย่างนี้ดันผมส่วนบนไว้ แล้วก็เอาหวีเนี่ยมาหวีลงหวีลงแล้วก็ดันขึ้นนิดนึง อย่างนี้ พอมาตรงตรงหลังใบหูเราก็กดหูลงมา แล้วเอาเบอร์หนึ่งนี่แยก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  แยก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 ปัตเตอร์เลียนนี่แยกแยกอย่างนี้ดูนะฮะการดิ้นปัตเตอร์เลียนนี่คือการบังคับให้เส้นผมมันเข้าไปในฟันปัตเตอร์เลียน ถ้าเราไม่บังคับให้เส้นผมเข้าไปเราดันไปเฉยๆเนี่ยมันจะไม่เข้า
ครับ
เราต้องขยักขยักขยักนิดนึงแล้วมันจะเข้ามาเป็นรองทรงต่ำจบการใช้ฟันเบอร์หนึ่งแค่นี้นอกนั้นนอกนั้นเป็นหวีสร้างแบบ
ครับ ครับมีทางแบบนะครับ
ดูนะฮะ นอกนั้นเป็นหวีสร้างแบบเก็บขอบอันที่เราขึ้นแบบไว้
ครับ
ถ้าไว้ถ้าเรียกภาษาอิเล็กทรอนิกส์ได้ว่าเราสร้างโมเดลไว้แค่ไหนก็ให้ตัดแค่นั้น สร้างไดอะแกรมไว้แค่ไหนก็ตัดแค่นั้นคือหมายความว่าจะไม่ให้มันเลยไปมันจะไม่เป็นทรงรองทรงต่ำมันจะเป็นรองทรงสูง เราสร้างโมเดลไว้โดยเบอร์หนึ่งใช่ไหม เราก็ต้องเล็มให้อยู่ในระดับนี้ นี่เขาเรียกว่ารองทรงต่ำ ดูนะฮะถ้าด้านหลังไม่ต้องใช้เบอร์หนึ่ง ใช้หวีใช้หวีสร้างแบบรองแล้วหวีลงหนึ่งครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้ง หวีลงหนึ่งครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตเตอร์เลียน เลื่อนหวีไปด้วย นี่รองทรงต่ำ ถ้าจะให้มันสวยเราก็กึบอันนี้แต่งไปนิดนึงเพื่อให้เป็นแนวเป็นโมเดล ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วเราก็เอาหวีนี่ฉาบนิดนึง ปึ๊บอย่างนี้ดูนะฮะปึ๊บนี่เสร็จแล้ว ด้านหลังก็เหมือนกันดูนะฮะ
ครับเป็นทรงแล้ว
อืมเป็นทรงละรองทรงต่ำ ปึ๊บแล้วก็เดินอ้อมไปนิดนึงแล้วหมุนให้ เพื่อเอาแสงง่ายๆให้ นี่รองทรงต่ำ คือเราวัดเราวัดระดับแนวติ่งหู
ครับ
ข้อสังเกตรองทรงสูงกลางหู ริมหูถูกไหมฮะอันนี้เราเอาระดับติ่งหู ดูนะฮะปึ๊บ โดยใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวบังคับ เลื่อนหวีขึ้นนิดนึงเทคนิคคือ เราไม่ให้หวีนี่แนบเข้าไปชนหนัง
ครับ
เราเผินหวีออกมาแล้วเลื่อนหวีกับปัตเตอร์เลียนพร้อมกัน เผินหวีออกมาแล้วเอาหวีกับปัตเตอร์เลียนเดินไปสวนกันนิดนึงแล้วก็เลื่อนหวีขึ้นนิดนึง ปัตเตอร์เลียนสวนมานี้หวีขึ้นไปนู้นอย่างนี้นะฮะสลับมือกันอย่างนี้ ดูให้ดีนะฮะรองทรงต่ำ นี่ถ้าสูงกว่านี้ก็เป็นรองทรงสูงไม่ใช่รองทรงต่ำ เอียงมาตรงนี้ดูนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บรองทรงต่ำ ตรงนี้ก็แยงหวีขึ้นไปแล้วเอากลางหวีรับ แล้วสวนลงมา เห็นไหมฮะ โมเดลของเราสร้างไว้คือเอาเบอร์หนึ่งไถไว้ใช่ไหมฮะเราอย่าให้มันหนีจากโมเดลเรา นั่นมันจะเป็นรองทรงต่ำพอดี ดูนะฮะ ตรงนี้ก็กึบนิดนึงเหมือนข้างนู้นอ่ะ กึบแบบนี้ทำอย่างนี้ กึบเพื่อที่จะให้มีแนวเส้นมันแค่นั้นแหละให้ดูสวยขึ้น แล้วก็ดูด้านหลังนะฮะดู ปึ๊บนี่รองทรงต่ำจะเป็นอย่างนี้อยู่ในแนวติ่งหู แนวติ่งหูซ้ายกับแนวติ่งหูขวาให้อยู่แนวเดียวกัน
ครับ
จบการตัดรองทรงต่ำนะครับดู ด้านข้างซ้ายข้างขวาจะเหมือนกันจะใกล้เคียงกันด้านนี้จะปล่อยลงมาเพื่อที่จะไม่ให้มันลงมามาก
เราต้องซอยไหมครับเนี่ยซอยไหม
นิดหน่อย
ซอยนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยครับซอยนิดหน่อยโดยเราโดยวิธีซอยเนี่ยมันหลากหลายวิธีหนึ่งซอยมือคีบสองซอยฉีดน้ำสามซอยฟันปลามันมีสามแบบ
ครับ ครับ ครับ
แต่เราจะเลือกซอยแบบไหนก็ตามแต่
ครับ
แต่อาจารย์กันงา
อาจารย์กันงาเลือกแบบไหน
อาจารย์กันงาเลือกซอยแบบใช้ปัตเตอร์เลียน
ครับ
ดูนะฮะการซอยแบบใช้ปัตเตอร์เลียน เอาหวีสร้างเออเอาหวีอีโต้ใช้คู่กับปัตเตอร์เลียนแล้วเอามือดันขึ้นไปดูนะฮะ
ครับ
แล้วทำให้ดู ตาอ่อนใช้วิธีซอยแบบ ปัตเตอร์เลียน ดันขึ้นไปความยาวสามนิ้วถึงสี่นิ้ว
นี่เป็นแบบที่ง่ายที่สุดหรือขี้เกียจหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันแบบที่ง่ายเพราะเปลี่ยนเครื่องมือ
หรือยังไงครับ เป็นง่ายนะอ่าโอเค
เครื่องมือกรรไกรของตาของตาอ้อนนี่ไม่ไม่คมสรุป
ครับครับ
ไม่อยากใช้เครื่องมือ
อ๋อครับ
เลยใช้ปัตเตอร์เลียนมันคมกว่าฮะ
ครับ
ถ้าถ้าเอาซอยแบบน้ำเอาซอยแบบฉีดนะ ซอยแบบฉีดน้ำดูนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดู ไหนเว้ย ดูวิธีซอยแบบฉีดน้ำ
ปกติฉีดน้ำกับไม่ฉีดน้ำไหนมันดีกว่ากันครับ
ไม่ฉีดน้ำดีกว่ามันเรากะผมได้
ครับ
ถ้าฉีดน้ำเรากะผมไม่ได้
อืม ครับผมยากหน่อย
ยากหน่อยดูนะฮะซอยโดยวิธีฉีดน้ำเนี่ย เราต้องใช้คู่กับหวีหวีซอยโดยเฉพาะนี่หวีซอยเห็นไหมฮะ
ครับ
ถ้าซอยโดยวิธีฉีดน้ำดูนะฮะ ซอยโดยการใช้กรรไกร จะช้ากว่าที่เราซอยโดยปัตเตอร์เลียน เห็นไหมฮะ หวีผมลงมาแล้วคีบ คีบแล้วฝากหวีไว้ ถ้าเรา ซอยตัดให้เสมอมันก็ช้าหน่อยแล้วก็ scissor เขาเรียก scissor อันนี้ scissor นี่แล้วแต่เราจะทำ
แซกไป
แซกไป แซกไปเขาเรียก scissor นี่ อย่างนี้มันมันก็ไม่ทันใจอยู่ดีเพราะปัตเตอร์เลียนจะไวกว่าฮะ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ บิดผมลงมา แต่ว่าต้องใช้ตัวนี้เป็นซอยโดยวิธีน้ำ ด้านไหนก็ตามเหมือนกันหมดดูนะฮะ ซอยโดยวิธีใช้น้ำเนี่ย เราก็เอามือเราเนี่ยดัน ดันผมขึ้นไปให้เข้ากับหวี เสร็จแล้วก็รีดหวีออกมาแล้วก็จับ แล้วก็ฝากหวีไว้
เข้าใจไหมรูปหล่อ ไม่เข้าใจเลยใช่ไหม <laughs> รูปหล่อตาค้างดูอยู่ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเพราะไม่เคยทำ
ครับ อืม
อันนี้ซอยโดยวิธีกรรไกรทีนี้อีซอยอีกแบบหนึ่ง ดูนะฮะ
หลายแบบนะครับ มีสองแบบแล้วครับตอนนี้สองแบบแล้ว
มีหลายแบบมีสองแบบ
สามแบบใช่ไหมมีสามแบบ
อันนี้แบบที่สาม
แบบที่สามคือสับเลยฟันปลา
หนึ่ง ซอยซอยเพื่อซอยเพื่อให้ผมบางดูนะฮะ เราก็ ซอยแบบเพื่อให้ผมบางเราก็
เราจะดูตรงไหนหนาก่อนใช่ไหม
ช้อน ครับเราดูตรงไหนหนาก่อนซอยแบบปึ๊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 บ แล้วก็เสียบกรรไกรเข้าไปแล้วก็ยกหวีขึ้นแล้วก็ทำให้มันบางแล้วก็หวีแล้วก็เสียบกรรไกรเข้าไปแล้วก็เอาหวีรับแล้วก็ซอยอันนี้ซอยแบบวิธี ทำให้ผมบางแต่ความยาว
เราจะเดาเอาหรือเปล่าหรือเราดูเอา
ไม่ไม่เดาครับเพราะว่าเรามองดูในกระจกนี่นี่
ไม่เดานะ ครับให้มันเท่ากันเนาะ
มามองดูให้มันเท่ากันนี่อย่างนี้
ให้มันเท่ากัน
เราดูนะฮะอย่างตรงนี้มันหนาตรงนี้มันหนาตรงนี้มันหนาเราก็เอากันเอาเอาหวีนี่เอากรรไกรนี่แทงเข้าไปแล้วก็เอาหวีไปรับ
ครับ
หนึ่งสองสาม หวีลงแล้วก็ แล้วก็ดูอย่างนี้ว่าตรงนี้มันหนาแล้วก็เอากรรไกรไปสอดแล้วก็ หนึ่งสองสามนี่เป็นวิธีซอยแบบที่สามแต่วิธีซอยแบบที่สี่ดูนะฮะ
ครับ
วิธีซอยแบบที่สี่ ใช้เบอร์สี่ เทคโนโลยี แล้วก็ ถ้ามันหนา
ครับ
แบบที่สี่
แบบที่สี่แบบง่ายๆที่สุดใช่ไหม
ต้อง นี่วิธีซอยแบบที่สี่ คือเอาเบอร์สี่นี่สักลงแล้วก็ดึงลงมันมันจะพอดีคือมันยาวสี่นิ้ว
ครับ
เบอร์สี่นี่มันยาวสี่นิ้ว แล้วก็หมุนเก้าอี้รอบดูนะฮะเดี๋ยว นี่ดูนะฮะถ้าตรงไหนตรงไหนมันบางงี้ก็ไม่ต้องตรงนี้มันสูง ซอยแบบที่สี่เป็นการหวีผมไปในตัว
ครับ
ดูนะฮะ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เนี่ยคนดู <laughs> ไม่เข้าใจอย่างเดียวเลย
คนดู อันนั้นมันเด็กต้องให้ดูเด็กเด็กตัวแค่นี้ไม่ได้เรียนตัดผมจะรู้ได้ยังไงแต่สำหรับคนดูทั้งหลาย
เนี่ยเนี่ยคนดูยังไม่เข้าใจนะคนดู อืม อืม
ดูนะฮะ ดูว่าวิธีทำเนี่ยจะเข้าใจเลยศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าโทรมาถามผมได้แต่ผมเล่นเฟซไม่เป็นถ้าโทรคุยผมโทรได้อ้าว
โทรมาที่เบอร์โทรได้อืม
แค่นั้นแหละครับให้เข้าใจอย่างนั้นดูด้านหน้า
โทรมาคุยได้
โทรคุยอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องอื่นผมไม่คุยนะเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรไม่คุย
เรื่องชู้สาวเรื่องอะไรไม่คุย
ผมคุยแต่เรื่องตัดผมอย่างเดียว
คุยแต่เรื่องตัดผมนะ
อย่างอื่นผมไม่คุย
ถ้าเขาจะมาจีบมาอะไรนี่ไม่คุยนะ
เออถ้าจีบมามาหาผมผมจะทำให้ดูว่าจีบยังไงแต่ในโทรศัพท์ผมไม่คุยนะ
<laughs> อ่าไม่คุยไม่ชอบเล่นเฟซเล่นไลน์นะ
ผมคุยแต่วิชาชีพ ไม่ชอบไม่มี
กลัวคนหลอกลวงใช่ไหม
กลัวคนหลอกลวงกลัวคนหลายใจผมเคยอกหักมาแปดสิบห้าครั้งแล้วนับครั้งที่แปดสิบห้าผมไม่ตายก็คางเหลืองอ่ะ
อ่า อืม แปดสิบห้าครั้ง ใกล้เคียงเพื่อนผมฟอร์ดแฟนต้าอกหักครั้งที่ร้อยยี่สิบเก้า
นั่นแหละ
แต่ครั้งที่ร้อยสามสิบคงไม่อกหักอีกแล้ว
อันนี้ดูวิธีซอยปัตเตอร์เลียนนะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
<laughs> เข้าเรื่องครับไร้สาระมานานนะ
จะไปออกนอกเรื่องไม่ได้ถ้าเรื่องอื่นไม่คุยแล้วนี่ดูนะฮะวิธีซอยแบบที่สี่
<laughs> ครับ
อืม ลองดูก็ได้ว่าสวยไม่สวยดูนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้นี้เขาบอกลองทรงต่ำ
สวยไหม
นี่
จะสวยไหมเจ้าของว่าสวยไหมนี่
อ้าวสวยไหมสวยไหมลองทรงต่ำเห็นไหมครับ
ถ้าไม่สวยบอกนะจะได้แก้ไข
สวยทานเหตุการณ์
อืม
ทีนี้เสร็จแล้วครับลองทรงต่ำดูวิธีการก็ไม่ต้องดูแล้วเนาะ
วิธีกันก็ขอบคุณอาจารย์กันงานและนายแบบรูปหล่อนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้ามีอะไรถามมาเลยครับ
ขอบคุณมากครับ